C R six eight zero zero five.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ ต่อจาก อี พี เมื่อกี้นะฮะ ซี อาร์ หกแปดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ มาดู อี พี นี้ฮะ ซี อาร์ หกแปดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ต่อจากบ้านเมื่อกี้ เก้าสิบเอ็ด ตารางวา สามล้านห้าแสนนะฮะ มาดูแปลงนี้ฮะ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าตารางวานะครับ ติดกับแปลงเมื่อกี้เลยนะฮะ พื้นที่จะได้เยอะกว่านะครับ แต่เป็นบ้านรีโนเวทนะครับ อ่า ขายเท่ากันนะครับ อ่า สามล้านห้าแสนบาทครับ มีสิ่งปลูกสร้างสอง สองหลังนะ คือนี่ฮะ ห้องครัวกับตัวบ้านนะฮะ แล้วก็พิเศษนะฮะ แปลงนี้นะมีสวนของตกแต่งด้วยนะฮะ ก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆนะฮะ มีต้นไม้ มีพวกไม่มีดอกไม้ด้วยนะครับ ก็มีพื้นที่ใช้สอยสำหรับทำกิจกรรมนะฮะ ก็แปลกไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะ แต่พื้นที่ได้เยอะกว่านะฮะ กว่าแปลงเมื่อกี้นะ อันนี้หนึ่งร้อยหก ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางวานะครับ สำหรับพื้นที่นี้นะฮะ ก็ อ่า อยู่ตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างแปลงนี้นะครับ นี่คือ อ่า มีระบบน้ำแท้งให้แล้วก็น้ำบ่อ บ่อดินนะฮะ น้ำบ่อที่ขุดเองนะฮะ ก็ใช้สำหรับรดน้ำรดสวนนะ อันนี้แท้งน้ำสำหรับใช้สอยนะฮะ ใช้อาบใช้ล้างถ้วยล้างจานนะฮะ ก็มีระบบจัดการระบบให้หมดฮะ อยู่ใจกลางตัวอำเภอเวียงชัยนะ ใกล้ที่ว่าการอำเภอเวียงชัย ใกล้ตลาดสดเวียงชัยนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่ สามล้านห้าแสนบาทนะครับ ต่อจาก อี พี เมื่อกี้นะ อี พี เมื่อกี้นี้ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวานะ ขายที่ สามล้านห้าแสนบาทนะครับ ก็มาดูสวนบริเวณรอบๆกันนะ ก็มี อ่า ร่มรื่นด้วยต้นไม้นะฮะ แล้วก็ อ่า ไม้ดอกไม้ประดับนะฮะ ตัวบ้านก็เป็นบ้านหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็เป็นห้องครัวแยกอีกหนึ่งห้องหนึ่งนะฮะ เราไปดูส่วนของรอบๆบ้านกันนะครับ นี่ฮะ ตรงหน้าบ้านก็จะเป็นสวนหญ้านะฮะ ตกแต่งนะครับ ก็เป็นเหมาะมากสำหรับลานทำกิจกรรมของ อ่า ทุกคนที่ชื่นชอบมีกิจกรรมเล็กๆนะฮะ ตรงสวนหย่อมนะครับ นี้ลักษณะข้างบ้านระยะห่างนี้ สองเมตรครึ่งนะฮะ ห่างกว่าแปลงเมื่อกี้เองนะฮะ แต่เป็นบ้านรีโนเวทเองนะฮะ ตกแต่งใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่คือบริเวณที่ปลูกหญ้านะฮะ หญ้าสนามนะครับ หน้าบ้านนะครับ มีต้น อ่า ผลไม้นะฮะ ให้นะครับ แล้วก็มี อ่า ไม้ดอกไม้ประดับตกแต่งให้นะครับ ก็อยู่ในโครงการเดียวกันกับบ้านเมื่อกี้นะฮะ ใกล้ที่ว่าการอำเภอใกล้ตลาดสดเวียงชัย ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่น ใกล้เก็ตโก้โลตัสนะฮะ ใกล้ อ่า เทศบาลตำบลเวียงชัยนะครับ แปลงนี้ก็เช่นเคยนะฮะ ห่างจากตัวเมืองเชียงราย สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศดีครับ ร่มรื่นนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เป็นข้างบ้านกันนะฮะ นี่ครับในส่วนของที่เป็นข้างบ้านรัศมีห่างจากรั้วแล้วก็ตัวบ้านประมาณ สองเมตรครึ่งนะครับ บ้านนี้ทาสีอะไรใหม่หมดแล้วฮะ เปลี่ยนใหม่หมดทั้งรีโนเวทหมดเลยนะครับผม พื้นที่ได้เยอะกว่า สามล้านห้าแสนบาทกับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวานะฮะ ในส่วนที่เห็นนี่เป็นห้องครัว ห้องครัวแยก ห้องครัวนี้มีห้องน้ำด้วยนะครับ เครื่องปรับอากาศเราก็มีให้นะฮะ มีสองตัวเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของที่เป็นห้องครัวกันนะฮะ ที่ติดกับตัวบ้านหลังนี้นะครับ นี่ฮะ ขวามือก็จะเป็นห้องครัวแยกนะครับ จอดรถได้สองคันนะครับ ที่ดิน อ่า บ้านหลังนี้นะฮะ นี่คือส่วนของห้องครัวนะครับ ก็ ก็มีโต๊ะกินข้าวนะครับ แล้วก็มี อ่า ซิงค์นะฮะ บิวอินกับผนังเลยนะครับ แล้วก็มีส่วนของทำกับข้าวนะฮะ มีซิงค์ มีฮูดดูดควันด้วยนะฮะ แล้วก็มีซิงค์ล้างถ้วยล้างจานนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลเวียงชัยนะครับ ใกล้ตลาดสดตอนเช้าอำเภอเวียงชัย แล้วก็ใกล้ตลาดประจำตำบลอำเภอเวียงชัยนะครับ ในนี้ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็จะมีหนึ่งห้องน้ำนะครับ หนึ่งห้องครัวนะฮะ นี่ครับห้องน้ำนะครับ ก็จะมีตัว shower นะฮะ สามารถอาบน้ำได้เลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ครบครันนะครับ ลูกค้า แปลงนี้เป็นแปลงรีโนเวทนะฮะ เจ้าของรีโนเวทไว้นะครับ ก็ถือเป็นแปลงใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ กับพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวา สุขภัณฑ์ครบครันฮะ ใช้ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ จะซื้อแล้วให้เขาเช่าเนี่ยก็ย่อมได้นะฮะ มีคนนั่นนะฮะ ตรงนี้เป็นส่วนของตัวบ้านที่ติดห้องครัวครับ จะเป็นนี่เห็นที่เห็นนี่คือเป็นห้องโถงนะฮะ ห้องโถงมีหนึ่งห้องโถงนะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ใช้ร่วมกันนะครับ แล้วก็มีประตูนี่เปิดนี่ฮะ ที่เห็นสวนหน้าบ้านนะประตูโผล่ไปสวนหน้าบ้านนะครับ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับ air conditioner มีนะฮะ ก็บ้านเก่ารีโนเวทนะลูกค้านะฮะ ก็สามล้านห้าแสนบาทเช่นเคยนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวานะครับ นี่คือห้องน้ำตรงกลางใช้ร่วมกันนะฮะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะ กับพร้อมบ้านนะฮะ มี shower ให้เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ก็แม่บ้านทำความสะอาดทุกวันเลยนะลูกค้านะ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะฮะ สุขภัณฑ์ก็บิ้วใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ มาดูในส่วนของห้องนอนกันนะลูกค้า ห้องนอนก็ประมาณ สี่คูณห้า เมตรนะฮะ ก็มีเครื่องปรับอากาศให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็พัดลมติดผนังให้หนึ่งตัวนะครับ ผ้าม่านมีให้นะฮะ มุ้งลวดเหล็กดัดมีให้เลยนะฮะ นี่ครับพื้นที่นะสำหรับ บ้านหลังนี้นะ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ แม่บ้านทำความสะอาดทุกวันเลยนะครับ มาดูส่วนของห้องนอน ห้องที่สองนะลูกค้านะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่คือห้องนอนห้องที่สองนะครับ อันนี้จะแคบนิดนึงนะ ประมาณ สี่คูณสามจุดห้า เมตรนะครับ ก็มีหน้าต่างอยู่สองบานนะ เครื่องปรับอากาศไม่มีนะครับ เป็นห้องโล่งๆเลยทีเดียวนะฮะ ก็ถือว่าพื้นที่แปลงนี้เยอะมากครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวานะ สามล้านห้าแสนบาทนะก็ลูกค้าลองเปรียบเทียบดูนะครับ อี พี ก่อนหน้านี้ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวา สามล้านห้าแสนบาทเช่นกันครับ อยู่ติดกับแปลงนี้เลยนะฮะ แปลงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวานะครับ ราคาเท่ากันเลยนะฮะ สามล้านห้าแสนบาท แต่แปลงนี้รีโนเวทบ้านเก่านะครับ ส่วน อี พี ก่อนหน้าเป็นบ้านใหม่นะฮะ ก็ลองพิจารณาดูฮะลูกค้ามีสองแบบสองสไตล์นะฮะ อันนี้คือ อี พี ก่อนหน้านั้นนะฮะ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวานะฮะ สามล้านห้าแสนบาทนะฮะ นี่ครับสนามหญ้ามีให้เลยนะครับ ประปาพร้อมนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ แปลงนี้มีน้ำบ่อขุดเจาะหนึ่งบ่อนะฮะ แล้วก็น้ำประปาหนึ่ง หนึ่งแท้งนะฮะ เจ้าของทำไม่หมดแล้วครับ จอดรถได้สองคันนะ เพราะพื้นที่กว้างมากเลยทีเดียวนะครับ ก็สวยคนละแบบนะฮะ บรรยากาศร่มรื่นนะฮะ มีต้นไม้ใหญ่ให้ด้วยนะฮะ มีต้นผลไม้ให้ด้วยนะครับ อยู่ใจกลางเมืองที่ว่าการอำเภอเวียงชัยเลยครับ ห่างจากเชียงรายก็ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรฮะ ห่างจากถนนหลักนะฮะ ชรหนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ ใกล้โรงพยาบาลนะ ใกล้ตลาดนะครับ ใกล้ที่ว่าการอำเภอ ใกล้สถานีอนามัยนะครับ แปลงนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ มีพื้นที่ร่มรื่นให้นะ พื้นที่จัดสรรกว้างขวางกว่านะฮะ ก็ลองแวะมาดูได้นะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ ฝากด้วยนะฮะสำหรับที่ดินแปลงนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวา สามล้านห้าแสนบาทนะครับ อยู่บ้านกลางเวียงซอย แปด นะครับ หมู่หนึ่ง ตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายนะครับ พร้อมที่จัดสวนให้นะครับ ก็ฝากด้วยนะฮะ ใครที่มีที่ดินในจังหวัดเชียงรายนะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดบ้านหอพักรีสอร์ทหรือว่าที่ดินเปล่านะฮะ อยากให้เชียงรายขายที่ดินโปรโมทในทรัพย์ของท่านนะ มีไว้จำหน่ายหรือ ขายฝากจำนองนะ ก็ติดต่อมาได้นะ สอบถามกันบ้านได้เลยฮะ ก็ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ ฟองหอม F O N G H O M ฮะ ฟองหอม หรือเบอร์โทรติดต่อโดยตรงนะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด นะฮะ กับเชียงรายขายที่ดินนะครับ ก็ฝากทั้งสองแปลงนะฮะ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวา กับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวานะฮะ สามล้านห้าแสนบาทเช่นกันแหละครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ